ค่ะ ชื่อคุณป้าสุนันท์นะคะ หกสิบสามแล้วค่ะกาญจนบุรีคือตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียง
หกคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัวล้าวไปทั้งหัวเลย
ค่ะ
แล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ลุกไม่ขึ้นเลย เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะ เพราะว่าเพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
อืมค่ะ
คราวนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ การทำงานเขาไม่ปกติ
ค่ะ
แล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
ค่ะ อา
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
เอ่อ ไขมันตกค้างก็เลยเยอะ ทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
อืม แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลย หมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอ่ะ ขยายหลอดเลือดให้สามครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
อืม อืม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทำงานกัน ทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
กินแผงแรกก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ดีขึ้น
แล้วรู้จักตัว เค โอ ได้ยังไงคะ
ค้น ค้นหาใน
ค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ใน Google
อื มค่ะ
ค้นหาในอินเทอร์